รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับก็ที่มาของงานในวันนี้นะครับก็ เรามีน้องๆที่อยู่ในจังหวัดนะครับแล้วก็มีพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทเรานะครับแล้วก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านนทีมนตรีวัฒน์เนี่ยก็มา เที่ยวที่ฟาร์มนะครับแล้วก็มองว่าเอ๊ะอากาศกำลังดีพี่เก๋จัด เป็น chef's table หน่อยไหมเพื่อที่จะได้ให้คนได้รู้ว่าในจังหวัดเราเนี่ยนะครับมี ฟาร์มนะครับฟาร์มโคเนื้อฟาร์มเป็ดมี แปลงผักนะครับแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราอยากทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาได้เห็นว่า ในการทำฟาร์มมาตรฐานเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่มี ปัญหายุ่งยากอะไรสามารถทำได้ทุกๆที่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราทำฟาร์มมาตรฐานแล้วเราก็จะสามารถที่จะส่งเสริมเกษตรกรได้ด้วยนะครับก็เลยเกิดที่มาว่า Chef's Table ในวันนี้ขึ้นมานะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับแชทเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนา ตำบลไร่พัฒนา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท กับกิจกรรม From Farm to Table ที่นี่ชัยนาท ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ เป็นการต่อยอดองค์ความรู้ที่มีสู่ผลผลิตทางการเกษตรอย่างครบวงจรนะคะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วหลังการประชาสัมพันธ์กิจกรรม From Farm to Table ที่นี่ชัยนาทออกไป บัตรร่วมงานถูกจับจองเต็มทุกที่นั่งในเวลาอันสั้น โดยผู้สนใจมาร่วมงานจากหลากหลายพื้นที่เลยล่ะค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่งานนะครับ Farm to Table นะครับที่ สถานที่ Premium Beef Farm นะครับแล้วก็อยู่ในสถานที่ของวิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนาด้วยนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกจากครั้งที่แล้วไปแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 13 มกราคมนะครับ เราจัดงาน Farm to Table นะครับ ก็หลักๆเลยไฮไลท์ของวันนี้ก็คือเรื่องของอาหารนะครับที่เราเสิร์ฟเอาจากฟาร์มนะครับมาเสิร์ฟ ขึ้นมาโต๊ะอาหารให้กับลูกค้านะครับที่จองกันมาเนี่ยได้ทานกันแบบ อย่างเรียกอะไรอะผักแบบสดๆกันเลยนะครับ ทีนี้เราเป็นฟาร์มเนื้อนะครับ วันนี้เนี่ยเชฟที่มานะครับก็มาด้วยกัน2ร้านนะครับ มาจากเซิร์ฟบาร์นะครับ เชฟกิ๊กที่อยู่ในชัยนาทนี้นะครับร้านเซิร์ฟบาร์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็น เชฟเน็กนะครับจากร้านเดอะไมดัสเบอร์เกอร์ที่ชัยนาทเหมือนกันนะครับ วันนี้ทั้งสองเชฟเนี่ยก็จะมารังสรรค์เมนูนะครับที่เป็นเนื้อนะครับแล้วก็รวมถึงผัก ที่มาจากฟาร์มเกษตรของเรานะครับ วันนี้เนี่ยก็มีแขกมาร่วมงานด้วยกัน ประมาณ 46 ท่านด้วยกันนะครับ ก็เป็นเสร็จก็ วันนี้ก็มีความท้าทายนะครับของเชฟทั้งสองคนนะครับในการที่จะเสิร์ฟ เมนูนะครับเป็นแบบเป็นคอร์สให้ทันทั้ง 46 ท่านเนี่ยนะครับได้อย่างไรนะครับนอกเหนือจากนี้ในบรรยากาศนะครับที่เรายืนอยู่ตัวนี้ ก็พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ก็บรรยากาศที่สวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีเพลงขับกล่อม ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับใครที่พลาดโอกาสในครั้งนี้นะครับในปีนี้นะครับ ก็อาจต้องพบกันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าในบรรยากาศที่อากาศเย็นแบบนี้นะครับ เป็นช่วงปลายปีใครนะครับที่ยังไม่ทราบว่าจังหวัดชัยนาทมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาแบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ มาเที่ยวจังหวัดชัยนาทกัน แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับที่ตัวอำเภอมโนรมนะครับตำบลไร่พัฒนานะครับ ที่ตั้งอยู่ฟาร์มแห่งนี้ และบริเวณโดยรอบนี้ภูมิทัศน์ต่างๆ ก็สวยงามนะครับ ไม่ต่างจากเขาใหญ่เลยนะครับ
พี่แหม่มนะคะก็มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในการวางแผนแล้วก็วางระบบการปลูกพืชนะคะในฟาร์ม premiumbeef เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนตรงนี้ค่ะก็มีเรื่องของการเป็นวิสาหกิจชุมชน ฟาร์มเกษตรไร่พัฒนาค่ะในส่วนหน้าที่ของพี่สำหรับงานวันนี้นะคะก็มีหน้าที่ในการจัดเตรียมวัตถุดิบในส่วนของพืชนะคะก็จะมีพวกกลุ่มของผักสลัด เมลอนแล้วก็ มะเขือเทศที่เป็นวัตถุดิบที่สามารถเอาไปทำเป็นอาหารสำหรับเสิร์ฟวันนี้ค่ะ ส่วนในส่วนของฟาร์มของเราอะค่ะก็จะมีการผลิต เรื่องของไข่เป็ดผักแล้วก็เนื้อค่ะสำหรับวันนี้เองอะค่ะก็จะมีเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรเครือข่ายของ premiumbeef เองนะคะ เป็นเกษตรกรที่มาจากอุทัยธานีเกษตรกร ที่ผลิตเมลอนค่ะซึ่งเป็นเมลอนที่อร่อยมาก ทางเราอะค่ะได้ซื้อเมลอนจากของที่ฟาร์มค่ะของอุทัยธานีเพื่อเอาไปจัดกระเช้าให้กับลูกค้ากระเช้าปีใหม่ค่ะแล้วลูกค้าชอบมากวันนี้ก็เลยได้เชิญทางกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ค่ะมาจำหน่ายในฟาร์มวันนี้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะถ้าใครได้แวะมาชัยนาทนะคะก็ลองมาเยี่ยมชมฟาร์มเราได้นะคะของฟาร์มของเราอะค่ะก็จะมีในส่วนของ ระบบการผลิต พืชนะคะ แล้วก็เรื่องของ วัวค่ะเรื่องของเนื้อค่ะสินค้าที่เรามีจำหน่ายในงานก็จะมีไข่เป็ด นะคะของฟาร์มเราเองแล้วก็ผักสลัด นะคะ ก็เป็นของฟาร์มเราแล้วก็ที่เป็นของเกษตรกรเครือข่ายเราก็คือเมลอนค่ะ เมลอนที่เป็นเมลอนสีทองมีรสชาติหวานหอมค่ะถ้าใครสนใจที่จะ ทานผักอร่อยๆเนื้ออร่อยๆนะคะก็ถ้ามาชัยนาทก็แวะนะคะ Premium Beef ค่ะแล้วก็ในส่วนของผักก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนาค่ะ ยินดีค่ะ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดื่มด่ำกับบรรยากาศในงานนี้กันต่อ ช่วงนี้พักสักครู่ กิจกรรม From Farm to Table ที่จัดขึ้นโดยวิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนา Premium Beef อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท กว่าจะสำเร็จลุล่วงได้แบบนี้ ต้องบอกว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังรวมถึงพันธมิตรมากมายเลย เราไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ในชัยนาทแล้วก็ที่เราสนิทกันเนี่ยมาได้มาชิมอาหารมาสัมผัสบรรยากาศ วันนี้นะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเลี้ยงเองเนี่ยนะครับก็คือโคขุนนะครับก็จะมี เมนูนะครับที่เป็นเมนูจากเนื้อนะครับก็จะมีสันในก็คือ tenderloin นะครับสเต็กนะครับแล้วก็จะมีเนื้อที่ทางน้องเน็กทำก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็ทางน้องกิ๊กจะมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
ส่วนเมนูวันนี้ที่ผมรับผิดชอบจะเป็นเมนูแรกนะครับ จะเป็นนาโชซาลซ่านะครับ จะเป็นสไตล์เม็กซิกัน แล้วก็เมนูที่ 2 เดี๋ยวให้น้องเน็กอธิบายนะครับ
วันนี้ผมก็รับผิดชอบในส่วนของซุปครับ วันนี้เป็นซุป butternut ครับ ซุป butternut เราก็นำ butternut เนี่ยครับ มาทำเป็นซุปนะครับ เสิร์ฟในรูปแบบของ fine dining ครับ เป็นแบบ chef's table ด้วยครับ ในวันนี้ครับ
ครับแล้วก็มีเมนูสำหรับ
ครับ
ไม่ทานเนื้อด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็มีเมนูสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ไฮไลท์เลยผมคิดมาเพราะงานนี้เลยครับ อยู่ร้านก็จริง ๆ ก็ไม่ทำมังสวิรัติครับ ก็อันนี้จะเป็นชื่อเมนูว่า Meatball Meat Zero ครับ เราใช้เนื้อสัตว์ที่ทำจากพืช 100%ครับครับ
ครับก็เดี๋ยวจะได้ลองริมชิมรสกันนะครับ
ได้ครับ
ก็ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ ฝากแนะนำได้นะครับแล้วก็เราจะ ทำการปรับปรุงแก้ไขก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับใครมาจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่ามันมีของดีนะครับมันมีฟาร์ม ขนาดใหญ่อยู่นะครับมันมีกลุ่มของ smart farmer มีกลุ่มของ เชฟมีกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะช่วยพัฒนาจังหวัดชัยนาทเราเนี่ยนะครับให้มีความ เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นทางผ่านอย่างเดียวแล้วจะเป็นทางที่แบบผ่านมาแล้วก่อนที่จะไปไหนก็แวะไม่ว่าจะไปขาไปหรือว่าขากลับเนี่ยนะครับแล้วก็ได้แรงขับเคลื่อนจากน้องๆที่มาช่วยกันนะครับแล้วก็คิดว่าจะช่วยกันผลักดันให้เกิด ชื่อเสียงนะครับในจังหวัดชัยนาทต่อไปเราหนีไม่ได้ครับเราอยู่ที่ไหนเราก็จะต้องรักนะครับที่นั่นแล้วก็รักถิ่นฐานรักบ้านเกิดรักบ้านของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่มากันในวันนี้แล้วก็ขอให้ enjoy eating ในเมนูอาหารทุกๆเมนูในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับก็ที่มาของงานในวันนี้นะครับก็ เรามีน้องๆที่อยู่ในจังหวัดนะครับแล้วก็มีพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทเรานะครับแล้วก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านนทีมนตรีวัฒน์เนี่ยก็มา เที่ยวที่ฟาร์มนะครับแล้วก็มองว่าเอ๊ะอากาศกำลังดีพี่เก๋จัด เป็น chef's table หน่อยไหมเพื่อที่จะได้ให้คนได้รู้ว่าในจังหวัดเราเนี่ยนะครับมี ฟาร์มนะครับฟาร์มโคเนื้อฟาร์มเป็ดมี แปลงผักนะครับแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราอยากทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาได้เห็นว่า ในการทำฟาร์มมาตรฐานเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่มี ปัญหายุ่งยากอะไรสามารถทำได้ทุกๆที่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราทำฟาร์มมาตรฐานแล้วเราก็จะสามารถที่จะส่งเสริมเกษตรกรได้ด้วยนะครับก็เลยเกิดที่มาว่า chef's table ในวันนี้ขึ้นมานะครับ ธีมของงานก็ง่ายๆนะครับก็จะมี การจัด ในเรื่องของ ภาพถ่ายนะครับให้ทุกคนได้มาดูมาถ่ายรูปกันแล้วก็มาดูวิวหลังจากพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็จะมีการทานอาหารนะครับทานอาหารก็จะมีเมนูที่มาจากในฟาร์มของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับเนื้อวากิวนะครับสันในหรือว่า tenderloin วากิวสเต็กนะครับแล้วก็เป็นพวกเบอร์เกอร์นะครับเนื้อวากิวนะครับแล้วก็เป็นผักสลัดต่างๆที่เรา ปลูกในฟาร์มของเรานะครับแล้วก็จะมี butternut นะครับก็จะมาจาก พวกฟักทองญี่ปุ่นนะครับก็จะมาเป็นเมนูอาหารนะครับก็จะเป็นแบบสบายๆชิลๆนะครับสบายๆชิลๆก็ประมาณ40กว่า seat นะครับหรือว่า40กว่าที่นะครับไฮไลท์ของงานก็ให้มาชมบรรยากาศนะครับว่า ฟาร์มที่เป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับสามารถที่จะจัดนะครับ chef's table แล้วก็สัมผัสบรรยากาศในฟาร์มแล้วก็ให้ ได้สัมผัสได้ว่าในฟาร์มก็ไม่เห็นจะต้องมีกลิ่นที่มัน มีกลิ่นเหม็นหรือว่ามีสิ่งที่มันเป็นการรบกวนนะครับสามารถอยู่ร่วมกันได้ทั้ง ฟาร์มแล้วก็ในเรื่องของ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณละแวกนี้แล้วก็ คนที่มาร่วมในงานก็จะได้เห็นว่าถ้าเราจัดการทำฟาร์มมาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะเป็นการทำอาชีพที่มั่นคงมั่งคั่งตามที่รัฐบาลได้ส่งเสริมได้นะครับอย่างที่ได้เกริ่นนะครับว่าจังหวัดชัยนาทเราเนี่ยนะครับมีทั้งสวนนกนะครับมีทั้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีทั้ง แปลงปลูกพืชนะครับล้มลุกนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะไปทาง ทางติดกับอุทัยนะครับ ไปทางหนองมะโมงทางนู้นก็จะเป็นพื้นที่ที่สวยงามที่มีความร่มรื่นนะครับ ก็มันก็เป็นพื้นที่ที่แบบน่าเที่ยวนะครับ อาจจะเป็น one day trip นะครับ แล้วก็เที่ยวได้หลาย ๆอำเภอ แล้วก็มีวัดวาอารามนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อาจจะทำให้คนได้เห็นว่าเอ๊ะที่นี่มีฟาร์มวัวด้วยเหรอ ที่นี่ มีการส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงวัวด้วยเหรอครับ อะไรประมาณนั้น แล้วทำให้คนได้รู้ว่า จังหวัดชัยนาทก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่180 กิโล190 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็สามารถที่จะมา ทำในอาชีพนี้นะครับ แล้วก็มาเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะสัมผัสว่ามัน เป็นสิ่งที่เราชอบไหม มันเป็น passion ของเราไหมนะครับคำว่าเกษตรกรที่เราจะ มาทำอาชีพภาคเกษตรภาคปศุสัตว์นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ แล้วก็ขอฝากแง่คิดไว้ว่าถ้าเรารักในอาชีพนะครับ เราตั้งใจทำเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรที่ยากนะครับ แล้วก็ขอให้เกษตรกรเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน แล้วก็ค่อยออกไป ทำนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ทำโดยที่ไม่มีประสบการณ์ หรือว่าเป็นการลงทุนที่แบบ ที่เราไม่รู้ว่าตลาดอยู่ที่ไหน เราทำไปเพื่ออะไรนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับทำให้เกิดความล้มเหลวได้ในอาชีพนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าให้ศึกษานะครับ ว่าเราถนัดเราชอบ เรามีความพร้อมแค่ไหน เรามีบุคลากรมากแค่ไหน เรามีพื้นที่ เรามีลักษณะภูมิประเทศ เรามีลักษณะของ พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นแบบไหนแล้วมันเหมาะกับการทำเกษตรระบบไหนนะครับ หรือว่าจะทำการปลูกผัก หรือว่าจะทำการเลี้ยงสัตว์ มันเหมาะที่จะทำ ด้านไหนนะครับ เช่น ถ้าเราจะเลี้ยงเป็ดเราก็ต้องมีแหล่งน้ำมีสระน้ำเราจะเลี้ยงวัวก็ต้องมีแปลงหญ้านะครับ เราจะปลูกผักเราก็ต้องมีน้ำที่สะอาดนะครับ พวกนี้นะครับก็ขอฝากไว้ว่าควรจะต้องศึกษาให้ชัดเจนให้ถ่องแท้ก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะครับ เพื่อจะได้ลดในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่มันลอสออกไปได้หรือว่าสูญเสียไปได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพัฒน์มีเปรมนะครับ ชื่อเล่นชื่อกิ๊กนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Surf Bar and Cuisine ครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นอาหารตะวันออก แล้วก็อาหารตะวันตกผสมกัน เพื่อให้เข้าถึงกับคนไทยได้ง่าย วันนี้นะครับเราก็ได้มาจัดงาน Farm to Table นะครับ แล้วก็ได้มากับน้องอีกร้านหนึ่งนะครับผม
ผมเน็กครับจากกิจใจปลื้มครับเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟอยู่ที่ร้าน The Midas Burger ครับ ก็วันนี้เราก็มีอาหารนะครับมานำเสนอกับลูกค้าโดยที่ใช้วัตถุดิบ จากที่ฟาร์ม Premium Beef ฟาร์มเนี่ยแหละครับวันนี้เรามีถึง6คอร์สด้วยกันนะครับ ครับในส่วนของคอร์สแรกเนี่ยครับจะเป็นของพี่กิ๊กจากร้านเซิร์ฟบาร์ครับเดี๋ยวให้พี่กิ๊ก แนะนำในคอร์สแรกแล้วกันก่อนนะครับ
คอร์สแรกนะครับจะเป็นชื่อว่า Nacho and salsa นะครับ nacho and salsa จะเป็นอาหารสไตล์เม็กซิกันนะครับ โดยเราจะใช้แป้งเป็นแป้งข้าวโพดนะครับ เรียกว่าแป้งนาโช แล้วเราก็จะโรยด้วยตัวน้ำ sour cream แล้วก็ โปะบนด้วยน้ำซาลซ่า ซึ่งจะให้ความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็มเพื่อ เปิดต่อมรับรสเพื่อเมนูต่อไปครับผม
ตัวเมนูที่2นะครับก็เราจะทำเป็นซุป butternut ครับ butternut เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนจะยังไม่ค่อยรู้จักครับจริงๆแล้วตัวของเขาเองอะครับรสชาติก็จะเป็นเหมือนกับฟักทองครับเราเอามาทำเป็นซุปเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จัก butternut มากขึ้นนะครับ
ส่วนเมนูที่ 3 นะครับ ตัว จะเป็นเมนูสลัดนะครับ ผักทั้งหมดนะครับ จะใช้จากผักจากสวนจาก premiumbeef ก็จะมี red oak green oak butterhead พวกนี้ครับจะปลูกในฟาร์มทั้งหมด เราก็เลยนำผักพวกนี้ครับมาเสิร์ฟเป็นในรูปแบบฟิวชั่นนิดหน่อยก็คือจะเสิร์ฟกับน้ำ balsamic ซึ่งมีกระเทียมหอมเพื่อตัดความเลี่ยนกับน้ำ balsamic ครับผม
คอร์สที่4นะครับเป็นเมนูที่ชื่อว่าเมดัสเบอร์เกอร์ครับ ตัวเมนูเมดัสเบอร์เกอร์เนี่ยครับเราใช้เนื้อจากที่ฟาร์มเหมือนกันนะครับจะเป็นเนื้อวากิวครับเป็นเนื้อวากิวบดนะครับกินกับซอสที่เป็นซอสที่ผมทำขึ้นมาสำหรับเบอร์เกอร์เนื้อโดยเฉพาะแล้วก็ด้านนอกจะมีซอส บาร์บีคิวด้วยครับ
ส่วนเมนู main course นะครับ จะเป็นเนื้อสันในนะครับ dry aged จาก premiumbeef เหมือนกันครับ แล้วเราก็เลยมาทำเป็นเมนู premiumbeef ครับผม ก็เลยจะมีตัวเป็นมันบด puree นะครับ แล้วก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งผัดกับน้ำมัน แล้วก็จะมีซอสเกวี่ที่ต้มถึง 12 ชั่วโมงครับ เป็นสูตรของทางร้านไมดัสนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาประกอบกันระหว่าง อาหารตะวันตก แล้วก็ด้วยฝีมือของอาหารเม็กซิกัน แล้วก็ด้วยวัตถุดิบที่ดีเลยได้เป็นตัว main course ขึ้นมาครับผม
ครับสุดท้ายเราก็จะจบด้วยอาหารไทยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นการผสมผสานหน่อยครับตัวอาหารไทยเนี่ยครับเราเสิร์ฟเป็นในเมนูข้าวฟ่างเปียกครับข้าวฟ่างเปียกเนี่ยครับจริงๆแล้วเราได้มาจากรอบๆฟาร์มเนี่ยแหละครับที่มีข้าวฟ่างค่อนข้างเยอะครับเราจะปลูกข้าวฟ่างกันทั้งบริเวณนี้เลยครับเราก็เลยเอาข้าวฟ่าง ที่ ลูกค้าบางคนก็ไม่เคยเห็นแล้วก็อาจจะยังไม่เคยทานแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วยครับเพราะหาทานได้ยากมาทำเป็นเมนูนี้เป็นเมนูปิดคอร์สสำหรับวันนี้ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ งานแบบนี้คงจะมีอีกต่อไปเรื่อยๆ ยังไงพวกเราขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าในกิจกรรมดีๆ หรืออีเวนต์ดีๆ แบบนี้ เราจะมีนำเสนอตลอดทั้งปีครับผม
ขอบคุณพี่ๆจาก premiumbeef ครับขอบคุณพี่สื่อทุกท่านนะครับที่มาสัมภาษณ์แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่มาในงานวันนี้ครับขอบคุณแขกทุกคนเหมือนกันครับ ก็
ครับ
ขอบคุณสำหรับที่ติดตามเราแล้วกันครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปฟังความรู้สึกของแขกที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่กิจกรรม From Farm to Table ที่นี่ชัยนาทซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนี้ เรียกว่าได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของแขกที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ
ตั้งใจมาเพราะว่าพี่เก๋ premiumbeef เนี่ยได้เชิญนะครับ วันนี้จะมีธีมนะครับ มีงาน From Farm to Table คือมาดูเสพบรรยากาศนะครับ มีทุกภาคส่วนเลยมาร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นการที่จะเปิดตัวนะครับ จากที่เรามีนะครับทางพี่เก๋เนี่ย มีผลิตเนื้อนะครับ เป็นโคนะครับ พันธุ์ดีนะครับ ผลิตที่นี่นะครับ เลี้ยงที่นี่ ฟาร์ม premiumbeef แล้วไปมีโรงชำแหละอยู่ที่ หนองยาไสที่สุพรรณบุรีที่สำคัญนะครับ ก็จะมีวิสาหกิจชุมชนบริเวณรอบครับฟาร์ม ผลิตเรื่องอะไรครับ เรื่องผักนะครับ ผักสลัดซึ่งปลอดสารพิษ ซึ่งวันนี้เองก็มีอาหารหลากหลายนะครับ จากฟาร์มนี้โดยตรงหรือกระทั่งมีการเลี้ยงเป็ดนะครับ เป็ดที่เป็นอาหารที่ใช้สารอินทรีย์ และสำคัญว่าไข่นะครับ ไข่เป็ดเนี่ยน่าทานมาก ข้างในนี่สีแดงนะครับ รสชาติกลมกล่อม นะครับที่สำคัญเองก็มีการเชิญทาง ทุกภาคส่วนเลย ในจังหวัดชัยนาทนะครับ มาร่วมงานในวันนี้ครับ ก็ทุกจานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีเนื้อมีสเต็กออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จจะลองไปทานสเต็กที่กำลังรออยู่นะครับซึ่งบรรยากาศรอบฟาร์มนะครับ มองถึงว่าเหมือนกับเราไปอยู่เมืองนอกเลยนะครับ ช่วงค่ำก็มีอากาศเย็นนะครับ แล้วก็มีลมพัดผ่านตรงนี้นะครับยิ่งตอนเช้านะครับ อากาศเย็นนะครับ อยากให้พวกเรามา เที่ยวชมดูนะครับ อนาคตก็จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อทางให้เพิ่มรายได้ให้กับทาง พี่น้องประชาชนแถวนี้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าการทำงานของพี่เก๋เองเนี่ยครับก็จะให้ชาวบ้านนะครับมามีส่วนร่วมนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการผลิตนะครับ ด้านผักหรือกระทั่งเรื่องของเรื่องโคนะครับ ตรงนี้ครับ
ผมชื่อพัชราสารพิมพานะครับ ได้มามีโอกาสมาร่วมรับประทานอาหารในมื้อนี้ที่ฟาร์มของ Premium Beef แห่งนี้ มีความรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ โดยเฉพาะรสชาติอาหารที่ ทั้งผักที่ปลูกในที่นี่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รสชาติของเนื้อ โดยเนื้อของ Premium Beef นั้นเป็นเนื้อวัวที่มีคุณภาพ ดี แล้วก็ มีสายพันธุ์ที่ดีเลี้ยงได้หลายสายพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งได้ทราบมาว่ามีหลายสายพันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็สายพันธุ์ที่ได้ลองรับประทานในวันนี้ก็นุ่ม หอมนะครับ ทราบว่าเขาได้ใช้อาหารนี่เป็นพวกธัญพืชนะครับ ซึ่งก็เหมาะสม ที่ได้เนื้อวัวที่มีคุณภาพดีแบบนี้ นะครับ ต้องขอเรียนว่าเนื้อวัว ของคนไทยนั้น มีการเลี้ยงที่ได้มีคุณภาพ แล้วมาถูกทางนะครับรสชาติดีเนื้อดี แต่มีปัญหานิดเดียวก็คือว่า ถูกตีตลาดโดยเนื้อจากต่างประเทศ หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เราเสียเปรียบ ผู้ผลิตเนื้อไทยเนี่ยเสียเปรียบเนื่องจากว่าเนื้อจากต่างชาตินั้น เข้ามาตีตลาดเช่นเนื้อจากออสเตรเลีย ได้เปรียบไทยเราเพราะว่า FTA ภาษีเป็นศูนย์ เขาผลิตเยอะรัฐเขาสนับสนุนการผลิตดังนั้นต้นทุนเขา มีราคาถูก แต่ว่าเนื้อวัวของไทยเรานั้น ใช้ต้นทุนในการผลิตเนี่ย ค่อนข้างสูง อันนี้เป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งที่ รัฐอาจจะต้องเข้ามาสนับสนุนให้มากขึ้นกว่านี้ ไม่ใช่ปล่อยให้เกษตรกรปล่อยให้ฟาร์มเนี่ย ดิ้นรนด้วยตัวเอง เสียเปรียบ นอกเหนือจาก FTA จากทางบางประเทศแล้ว ยังมีเนื้อเถื่อนมาจากต่างประเทศเข้ามาตีตลาดอีกในราคาถูก ทั้งที่ เนื้อที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยเรามีต้นทุนค่อนข้างสูงแบบนี้ก็สู้ไม่ได้เพราะว่าเนื้อเถื่อนไม่เสียภาษี มาก็ไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่าแต่ประเด็นเลยก็คือว่ามาขายในราคาถูก มาดัมตลาดในประเทศไทยทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีปัญหา ในเชิงการตลาด ขายในประเทศก็มีปัญหา ก็ได้แต่หวังนะครับว่าหน่วยงานทางการรัฐบาล ที่จะสนับสนุนเกษตรกรผู้ ทำปศุสัตว์ฟาร์มโคเนื้อของไทยจะได้รับการสนับสนุนทั้งทางตรง และก็ทางอ้อมจากหน่วยงานของรัฐครับ โอ้ถ้ามีโอกาสนะครับอยากจะขอเชิญชวนและขอเรียนเชิญเลยนะครับว่า ถ้าได้ยินชื่อ Premium Beef เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะในการที่จะเชิญมารับประทานบรรยากาศแบบนี้มีเสมือนตั้งแคมป์มีดนตรี บรรยากาศดีมากนะครับเป็นกลางคืนที่มองขึ้นไปท้องฟ้าเนี่ย มองเห็นดาว จำนวนนับไม่ถ้วนบรรยากาศดีและที่สำคัญก็คือรสชาติของอาหารที่ดีทั้งพวกผักทั้ง เนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนทั้งหลายเป็นออร์แกนิกล้วนๆเลยอยากจะขอเรียนเชิญนะครับทั้งคุณภาพอาหารที่ดีสะอาด มั่นใจได้แล้วก็รสชาติดีอร่อยขอเรียนเชิญเลยนะครับ
กิจกรรม From Farm to Table ที่นี่ชัยนาทที่จัดขึ้นโดยวิสาหกิจชุมชนฟาร์มเกษตรไร่พัฒนาอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทถือเป็นตัวอย่างของแนวคิดในการต่อยอดองค์ความรู้สู่ผลผลิตทางการเกษตรอย่างครบวงจร ที่ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมและงดงามนะคะ โดยสามารถสร้างอาชีพและกระจายรายได้สู่เกษตรกรและชุมชนโดยรอบอย่างแท้จริงค่ะสำหรับความคืบหน้าของการจัดกิจกรรมนี้ ครั้งต่อไปฉันจะมาแจ้งข่าวรวมถึงชวนทุกท่านไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ ผ่านทาง Facebook YouTube และ Instagram รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ